สวัสดีค่ะ ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์คค่ะพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะ ทุกวันอังคารพุธพฤหัสนะคะ ทางสถานีวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 MHz ค่ะ เราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการนะคะ แล้วก็วันนี้สุดยอดกูรูที่จะมาพูดคุยกับเราก็เป็นสุดยอดกูรูในเรื่องของการบริหารคนนะคะ ท่านเป็นในส่วนผู้บริหารนะคะของบริษัทนะคะเอสโซประเทศไทยจำกัดมหาชนนะคะก็คือท่านเป็นกรรมการบริษัท แล้วก็เป็นผู้จัดการฝ่ายกิจกรรมองค์กรและรัฐกิจสัมพันธ์นะคะของบริษัท เอ็กโซโมบิล จำกัดค่ะ ท่านดร.ทวีศักดิ์บรรลือสินหรือว่าท่านดร.ต้องนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะพี่ต้องคะสวัสดีคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ยิน่ดีมากที่ได้มาปรากฏในรายการนี้นะครับมาแบ่งปันประสบการณ์จริงๆแล้วเนี่ย
โอ้โห ค่ะ
ผมก็ไม่ใช่กูรูนะจริงๆแล้วเนี่ย
ถ่อมตน
ออกตัวไว้ก่อน แต่อยากจะแบ่งปันประสบการณ์เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ยบางทีก็ไม่ต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะ ก็สามารถจะมาแชร์ lesson กันได้จริงไหมครับ
ใช่ ใช่เห็นด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะคุณผู้ฟังพี่ต้องคะเราจะเห็นว่าสถานการณ์โควิดก็คลี่คลายแล้วนะคะ
เริ่มคลี่คลายใช่ๆ
หลายองค์กรก็ เดินเต็มสูบว่าอย่างนั้นเถอะนะคะบุคลากรแผนงานแน่นแต่ว่าพอเราไปดูบุคลากรนี่น่าสนใจพี่ต้องบางคนบอกมันอยู่ไม่ครบอ่ะพี่เมื่อ2 ปีที่แล้วเยอะกว่านี้
เป็นไปได้เป็นไปได้เพราะว่า2ปีก็เป็นเวลานานนะแล้วก็สุดท้ายทุกอย่างมีการเคลื่อนตัวตลอดเวลา
ใช่ มันเปลี่ยนหน้าด้วยพี่
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่านี่เป็นเรื่องปกติ
ปกติเนาะ
ปกติก็ ความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องยอมรับมัน
ค่ะ
อยู่กับมันให้ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราจะทำยังไงให้ความสัมพันธ์นะของพนักงานที่อาจจะเคยมีความแน่นแฟ้นแต่ช่วง2ปีเนี่ย
ค่ะ
work from home เนี่ยต้องยอมรับว่า work from home เนี่ยมันทำให้การปฏิสัมพันธ์กันเนี่ยมันก็น้อยลง
มันห่างกันไปนิดหนึ่ง
ห่างกัน
ซึ่งตรง
มากเหมือนกันนะปุ๊ก
ใช่ๆๆเพราะเมื่อก่อนเราจะเจอกันทุกวันเราก็จะรู้ความเป็นไปของแต่ละคน
จริงๆใช่ใช่
ตอนนี้เราก็ไม่รู้เอ๊ะเขาไปทำมีปัญหาอะไรมาหรือเกิดอะไรขึ้นพี่ต้องอยากจะถามอย่างพี่ต้องเป็นผู้บริหารเนี่ยนะคะเวลาที่กลับมารวมทีมกันอย่างเงี้ยโอ้โฮมันจะต้องแบบ
ครับ
ถ้าภาษา เขาใช้อัน build <chuckles>
ต้องบิวต้องโหมโรงโหมโรง
ทำยังไงให้เขามาแบบรักกันมีพลังเป็น dream team อย่างเงี้ยค่ะพี่เหมือนทีมวอลเลย์บอลที่ชนะจีนน่ะ
คือจริงๆใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันจะมาทำช่วงเฉพาะก่อนกลับเนี่ยไม่ได้หรอกมันต้องทำตลอดเวลาใช่ไหมนักวอลเลย์บอลเนี่ยเขาบิวตลอดเวลาใช่ไหมฮะ
อา อ๋อ เออใช่ๆๆๆเขาซ้อม
เช่นเดียวกันในการบริหาร บุคคลในองค์กรต่างๆเนี่ยเราจะต้องแน่ใจว่าทีมของเราเนี่ยเข้มแข็งนี่เข้มแข็งอย่างไรการสร้างทีมเนี่ยเข้มแข็งอย่างไร
เออ ค่ะ
นะ ประการแรกเนี่ยที่ผมบอกคือว่าแต่ละบุคคลในแต่ละทีมเนี่ยเราต้องแน่ใจว่าเขาเนี่ยแข็งแรงก่อน
แล้ว
individual นะแต่ละคนเนี่ย
โดยส่วนตัวของเขา
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมีความแข็งแรงเพราะเราเนี่ยเขาเป็นทรัพย์สินขององค์กรเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากบุคลากรเนี่ย
อา ค่ะ
เราต้อง develop เขาต้องพัฒนาเขาให้เขาเนี่ย สามารถไปอยู่จุดที่เขาสามารถจะอยู่ได้เรียกว่า unleash potential มีศักยภาพเท่าไหร่ ดึงออกมาให้หมด
คือเราจะปั้นเขาเราจะดันให้เขาไปเก่งที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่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 
แต่เมื่อกี้นี่ปุ๊กสนใจอย่างหนึ่งคุณผู้ฟังครับพี่ต้องบอกว่าก่อนที่เราจะไปพัฒนาทีมให้เข้มแข็งเนี่ยต้องดูว่าคนคนนั้นเนี่ยเขาเข้มแข็งอยู่หรือเปล่าเขามีความเข้ม่แข็งมันดูกันยังไงแอบถามพี่ต้องนิดหนึ่งปุ๊กจะได้เผื่อคุณผู้ฟังที่ฟังอยู่จะได้หันไปดู
ใช อืม
พนักงานดิฉันเป็นยังไงบ้างลูกน้องดิฉันเป็นยังไงบ้าง
ใช่คือจริงๆ ฐานะที่เป็น supervisor เนี่ย
อ่า
ต้องเข้าใจ
อือหือ
ต้องค้นคว้าลูกน้อง
ลูกน้องไม่ใช่หนังสือแต่ก็ต้องค้นคว้า
ใช่
อ่า
เราต้องค้นคว้าลูกน้อง เราต้องรู้ว่าเขามีจุดแข็งอะไร
ค่ะ
เราก็เสริมไป
ค่ะ
มีจุดอ่อน เราก็ช่วยแก้ไข
อืม
เราต้องโค้ชเราต้อง feedback อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ในฐานะนาย supervisor เนี่ยที่ทำให้กับลูกน้องได้ เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งที่ผมอยากเห็นคือเขาเนี่ยสามารถเติบโตในองค์กรได้อย่างสวยงาม สามารถใช้ศักยภาพที่อาจจะเป็นเรียกว่าเป็น raw material ก่อนยังไม่ได้มีการกลั่น แต่เราเนี่ยเป็นคนกลั่น
อื ม
เราเป็นคน refine เราเป็นคนเจียระไนให้เขาเนี่ยไปสู่จุดที่เขาสามารถจะ บรรลุได้
อย่างเช่นเรามีลูกน้องอยู่ในองค์กรของเราเนี่ยมาดูแล้วเฮ้ยคนนี้มีความสามารถเรื่องของ การพูดการประสานงานเธอคล่องมากเลยแต่ในขณะเดียวกันเธอพลาดมากเลย
อืม
<laughs> เธอรั่วมากเลยสมมตินะสมมติแบบ
อืม อืม
เธอคล่องมากเลยแต่ว่าเธอก็จะหลุดนิดหลุดหน่อยอะไรเงี้ยทำไงพี่ต้องถ้าเกิดสมมติเรามีแบบ
อ่า
ทรัพยากรมนุษย์คนนี้อยู่
คือ เรื่องความคล่องเนี่ยโอเคก็
ดี
สบายแล้ว เราก็ต้องชมเขา
อืม
เราก็ต้อง
อ่า
recognize เขา
อืม
appreciate
อา
นะฮะใน action ที่เขาทำแต่ความคล่องเนี่ยที่เขาทำเนี่ยมันต้องสอดคล้องกับ
อืม
เป้าหมายขององค์กรนะ ทุกอย่างมันต้อง align กันไม่ใช่คล่องไปคนละ
อา
คือทุกอย่างอะปุ๊ก
ค่ะ
พี่บอกว่ามันจะต้องมีจุดหมาย คือทุกๆคนเนี่ยจะต้องตั้ง
อืม
goal ก่อน เป็นต้นว่านะ ถ้าเกิดเราจะไป goal คือเชียงใหม่เนี่ย
อาๆ
เราก็จะไปถนนสายหนึ่งแล้ว
อาค่ะ
ใช่ไหมเราจะไม่ไปเพชรเกษม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย you ต้องรู้ว่า goal ของคุณคืออะไร เพื่อจะดำเนินไปสู่ goal ที่ถูกต้องได้ ไม่หลงทางว่าอย่างนั้นเถอะ
อืม
อืม
ถ้าอย่างนั้น goal ของเราเอาอย่างที่พี่ต้องว่าได้ไหมก็คือพนักงานขององค์กรเราทุกคนต้องเป็นคนที่มีฝีมืออย่างนี้นับเป็น
อืม
goal ได้ไหมหรือว่ายังไม่ชัด
หรือถ้ายังไม่มีฝีมือแล้วเนี่ย เราต้องพัฒนาเขา
อืม
ไปสู่จุดนั้น เพราะผมคิดว่าองค์กรผม ExxonMobil เนี่ย
อาๆ
มันมากกว่า workplace ผมบอกเสมอว่ามันคือ institute คือสถาบัน
อืมค่ะ
คุณมาอยู่นี่เนี่ย คุณสามารถที่จะได้รับสมอง สามารถที่จะ ทำงานกับบุคลากรที่มีประสิทธิภาพ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายมันมี challenge มีความท้าทายเกิดขึ้นทุกวัน แล้วเราก็ยังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันพี่ทำงานมา25 ปีแล้วเนี่ย
ยังเรียนรู้
ก็ยังเรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันเลยด้วยความเบิกบานและยินดีนะเพราะเราเป็นคนชอบเรียนเป็นองค์กรที่ให้คุณค่ากับการ
อือฮึ
learning เยอะแต่อย่างที่พี่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยแต่ละบุคคลเนี่ยเราต้องเสริมให้เขาเก่งก่อน
อือฮึ
ยังไงอันแรกคือ knowledge transfer การผ่องถ่ายความรู้ในองค์กร
อ๋อ ทำได้ยังไงบ้างคะพี่ต้อง
คุยกันไง
พูดคุยกันหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ยนะครับอา
ใน meeting เนี่ย มากกว่ามาก 3-4 คนก็ได้ไม่จำเป็นต้องหัวหน้าถ่ายให้ลูกน้อง
เพื่อนกับเพื่อน
ลูกน้อง ได้
เหรอ
ลูกน้องกับลูกน้องเพื่อนกับเพื่อนลูกน้องให้หัวหน้าก็ได้
อ๋อ
แต่สุดท้ายอยู่ต้องมี mechanism ในการที่จะโปรโมทในการที่จะผลักดันให้มีการคุยกันให้มีการแชร์กันความรู้
ประมาณไหนอะพี่ต้องเราควรพูดหรือว่าควรจัดกิจกรรมหรือควรเปิดประเด็นยังไงเพื่อให้มันเกิดบรรยากาศอย่างพี่ต้องว่า
ได้ ได้ทั้งหมดเลยแต่ฐานะที่เป็น supervisor เนี่ย
อาพี่ต้องใช้วิธีไหน
ต้องสังเกตเพราะจะมีคนนึงอ่ะ ก็จะพูดตลอดยกมือตลอดคนนึงก็จะเงียบตลอดเราก็ต้องมีกลไกในการที่เราจะพยายาม หาช่องทางให้คนที่เงียบเนี่ยพูดได้ด้วยนึกออกมาแล้วเราที่เป็นซุปเราเป็นหัวหน้าเนี่ยเราควรจะพูดหลังสุดคือพูดเพราะเราพูดปั๊บเดี๋ยวคนก็
อา ไม่กล้าพูดอีก
อาจจะบอกว่าไม่ ก็
ไม่กล้าขัดเหรอพี่
คืออาจจะเป็นการนำทางเขาคือเป็นการเหมือนว่าสุดท้ายเป็นการให้ส่งซิกอะไรประมาณอย่างนั้นนะแต่จริงๆเราอยากให้ทุกคนเนี่ยพูดจากมุมมองของเขาจริงๆเลย
ถ้าอย่างงั้นหัวหน้าต้องพูดทีหลังใช่ไหมครับพี่ต้องให้ทุกคนได้มีโอกาสนำเสนอไปก่อน
คือถ้าเกิดเป็นการขอความคิดเห็นเนี่ยพี่คิดว่าสุดท้ายเนี่ยเราควรจะพูดสรุปแล้ว ก็ให้ทุกคนในทีมเราเนี่ยสามารถแสดงความคิดเห็น
สรุปแบบคนต่อคนจากลูกน้องลูกน้องคนหนึ่งพูดเสร็จเราสรุปตบทีหรือว่าปล่อยให้เขาพูดยาวๆไปเลยทีละคน
ได้อย่าง ปล่อยเลยปล่อยเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะมีการพูดผัดไปผัดมาเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างเงี้ยเพราะองค์กรที่ทีมที่แข็งแรงอะนะต้องเป็นทีมที่
อ๋อ อื มๆๆ ค่ะ
embrace คือเป็นทีมที่โอบกอดความแตกต่าง
ถ้าเกิดโอบกอดความแตกต่างปุ๊กขอเพิ่มเติมนะคุณผู้ฟังอันนี้เราเอาใจมาคุยกันเลยพี่ต้องถ้าเกิดในกลุ่มพนักงานพูดมาแล้วแบบ <tsk> ความคิดเห็นเธอไม่ตรงกันไม่เหมือนกันและแถมแย้งกันด้วยขัดกันด้วย
อืม อืมอุ๊ยสวยเลยชอบชอบ
<chuckles> เหรอแล้วเราคนเป็นหัวหน้าเราเล่นจังหวะไหนดีเราควรจะ
เออ ระ
ประนีประนอมหรือว่าก็เอาน้องเต็มที่น้องแลกเปลี่ยนแบบฝรั่งเลยอา
คือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเวลาเขาพูดเขาจะมีประเด็นเราต้องจับประเด็นให้ได้ว่าสุดท้ายสิ่งที่เขาพูดเนี่ยคืออะไรแล้วประเด็นสุดท้ายทุกอย่างอะปุ๊กมันจะจบไปที่เหตุและผล ใช่ไหมอาจจะ
อืม
ถูกต้องแต่ไม่ถูกใจอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
อาใช่ๆ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าคุณจะชนะตลอดมันก็มีคนที่ดีเบตชนะดีเบตแพ้แต่บางทีเราก็ต้องยอมแพ้เหมือนกัน
อืม
เราชนะทุกครั้งไม่ได้แต่สิ่งที่จะบอกเนี่ยคือถ้าเกิดอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการที่คนเสนอความเห็นอยู่ใน safe zone เนี่ย
ค่ะ
ความเห็นเสนอความเห็นได้โดยที่รู้สึกไม่กลัวว่าสุดท้ายความเห็นจะถูกด้อยค่าหรือความเห็นจะแตกต่างจากนายเนี่ยเราต้อง
อืม
foster ต้องพยายาม พยายามให้มันเกิดสภาพแวดล้อมอย่างนั้นในองค์กรก่อน
เราต้องชื่นชมทุกคนที่พูดแสดงความคิดเห็นในการประชุมไหม
คิดเห็น
ควรไหมคะ
เราต้อง acknowledge เราต้อง ให้แน่ใจว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเราได้ยิน
อื
แล้วเราก็
ม
ไม่ งั้นเขาไม่อยากพูดจะพูดทำไมล่ะ
แสดงว่าเราอาจจะไม่ต้องชมเขาแต่ว่าเวลาเขาแสดงความเห็นเราอาจจะลองถามลงรายละเอียดเยอะขึ้นอย่างนั้นเหรอพี่ต้องคือแบบ ให้เขาเห็นว่าฉัน
เพราะเรา engage ว่าเรามีความเราอยากจะรู้
เข้าใจฉันอยากรู้อาอ๋อ
แล้วไอ้นี่ปุ๊กพูดถูก
อย่างงี้ดีใช่ไหมอืม
เข้าใจ understanding เราเข้าใจใน point เพราะจริงๆแล้วเนี่ยหลายครั้งพี่ก็ไม่เข้าใจนะเพราะเขาจะว่าบางคนจะ present อะไรเราก็ต้อง attentive ฟังอย่างความเข้าใจแล้วค่อยถาม
อา
ถามถาม จนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราเข้าใจเขาเพราะบางทีแล้วเนี่ยบางทีมันมากกว่า content ที่มันคือ context บริบทว่าสุดท้ายเนี่ยทุกเรื่องมีที่มาที่ไปเขาถึงพูดอย่างนี้
อืมๆ ค่ะ อ๋อ
เราต้องเข้าใจทั้ง content และ context นะครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งในส่วนนี้อะนะคะที่พี่ต้องบอกนี่คือเป็นรูปแบบกิจกรรมง่ายๆที่เราจะสามารถสร้างทีม
ที่มาที่ไป ทีมได้
สร้างทีมได้พี่ต้องบอกว่า1ต้องใช้การพูดคุยประชุมกันเข้ามาช่วยแล้วก็เปิดโอกาสให้ได้พูดกันทุกท่านโดยที่หัวหน้าขอร้องว่าท่านพูดทีหลังนะคะ
อืม แล้วก็ active listening
อา
หัวหน้าต้องฟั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 งด้วยใจที่เป็นกลาง
ฟังด้วยใจที่เป็นการหมายความว่าไงขยายความนิดหนึ่ง
ฟังเพื่อจะเข้าใจว่าเขาจะสื่อสารอะไร
อา
ไม่ใช่ฟังเพื่อจะไปตอบคำถามว่าไม่ใช่นะคุณจะตอบอย่างนี้นะ เข้าใจไหมฟังเพื่อจะเอาข้อมูลเนี่ยมา process มา digest มาย่อยว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร
แต่ไม่ฟันธงว่าถูกหรือผิดใช่ไหมพี่ต้อง
ยังแต่บางคนเนี่ย
ยัง
อ้าปากก็เห็นลิ้นไก่แล้ว อย่างนั้นเพราะถ้าเกิดอยู่ที่นี่ปั๊บนะ เลิกฟังนะเพราะ ในสมองเนี่ยจะเตรียมคำตอบแล้วว่าไม่เห็นด้วยเนี่ยไม่ได้เพราะเราต้องการความเข้าใจอย่างที่พี่บอก
อืมๆๆ อ๋อ ค่ะ
understanding เราฟังเพื่อเข้าใจว่าเขาต้องการจะสื่ออะไร
อ๋อแล้วหลังจากถ้าเกิดเราได้ให้เขาพูดเราฟังแล้วหลังจากนั้นเราจะมีการขมวดยังไงเพื่อให้มันดึงความเป็นทีมออกมา
พอหลังจากนั้นแล้วเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดอยู่ ในสิ่งแวดล้อมสังคมที่ทุกคนเนี่ยสามารถจะ speak out สามารถที่จะพูดในสิ่งที่ตัวเอง believe ได้แล้วเนี่ย
อา อา
ทุกอย่างเนี่ยมันจะสวยงามหมดเพราะสุดท้ายทุกคนจะ
อือฮึ
value สิ่งที่คนอื่น เสนอมาให้กับทีมเราแต่ไม่ได้หมายความว่าต้องใช้หมดนะถูกไหม
อ๋อใช่เลือกพี่ต้อง
ก็เราให้มัน relevant ให้มันเกี่ยวข้องใช่ไหมครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่พนักงานจะรู้สึกก็คือจะรู้สึกภาคภูมิใจ
ค่ะ
จะรู้สึกว่าสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยได้รับการ
อืม ยอมรับได้ฟัง
ยอมรับได้รับการยอมรับอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ได้รับการฟังอย่างน้อยเนี่ยให้ฟังในสิ่งที่เขาพูดเนี่ยเพราะจริงๆบางทีเราพูดเนี่ยเราก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ไม่ใช่วะถูกป่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยเขารับไปพิจารณาอันนี้ยังไม่เหมาะก็ตกไป
อือฮึ อือฮึ อา
แต่ขบวนการเนี้ยมันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคนที่ฟังเนี่ยฟังอย่าง active
อือฮึ
ฟังอย่างเข้าใจฟังด้วยความอยากรู้ว่าผู้สื่อเนี่ยสื่ออะไรอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก เพราะส่วนมากเราจะพูดเก่ง
อืม อาแต่อาจจะไม่ได้ฟังเลย <laughs> แต่นี่เป็นกระบวนการสำคัญนะเพราะว่าเห็นว่าในหลายๆบริษัทก็จะมีอะไรคะ
เราจะไม่ได้ฟังเลย
Early morning Morning bird อะไรเนี่ยค่ะตอนเช้าแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยถามพี่ต้องต่อบางคนก็บอกว่าเนี่ยพอกลับมารวม
อืม
dream team แล้วเนี่ยไปๆๆจัดสัมมนา
อืมอืมอืม
จัดแบบเอาแบบโอ้โฮทำหลายอย่างที่แบบสนุกเล่นเกมเที่ยวกิน นอนด้วยกันตรงนี้เนี่ยมันตอบโจทย์เรื่องการสร้างทีมไหมเพราะบางคนบอกงานประจำปีเลยล่ะพี่มันต้องมีปีละครั้ง
อืม คือจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เรื่อง team building เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่พี่คิดว่าจำเป็นนะถามเนี่ยเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็ได้
อือฮึๆ
เพราะว่า อย่างที่บอกว่าอย่างที่องค์กรเนี่ยมันก็จะมีคนที่ทำงานประจำอยู่แล้วแล้วเราก็จะมีเรียกว่า ESO Club จะมีคลับหลายไม่ว่าจะเป็นชมรมดนตรีชมรมกีฬาชมรมพุทธศาสนา
อา
ชมรมคริสต์ก็มีนะ
ค่ะๆ
ชมรมการเงินก็มีแล้วชมรมเหล่านี้ปุ๊บมันจะเป็นชมรมที่ทำให้คนเนี่ย มี personal connection
อืม
แล้ว ความคิดพี่เนี่ยนะฮะก็คือจริงๆแล้วเนี่ยงานเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้แหละแต่สุดท้ายจะให้มันยั่งยืนจะให้มัน smooth ราบรื่นเนี่ยถ้าเกิด มี personal connection นิดหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้อะไรมันง่ายยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ team building เหล่านี้มันจะเป็นการทำให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะรู้จักกับเพื่อนร่วมงานในอีก
ง่ายขึ้นอืมๆ ฝ่ายหนึ่งแผนกหนึ่งในมิติอื่นๆ
แล้วใน อีกมิติหนึ่งด้วย
พี่ต้องครับปุ๊กถามเพิ่มเติมอะนะคะเพราะหลายคนบอกว่าเวลาที่เราไปทำ team building แบบเป็นกิจกรรมอย่างที่ว่าเนี่ยนะคะบางทีมันเหมือนกับตอนเสร็จกิจกรรมอะค่ะมันก็จะแบบ อบอุ่นมันก็จะสนุกสนาน <chuckles> พอเวลาผ่านไปสักเดือนหนึ่ง
อบอุ่น อืม อืม
2เดือน3เดือนก็ดูเหมือนบางทีมันอาจจะเริ่ม
เจือจาง
เจือ อาใช่ทำยังไงเราอยากให้มันแบบ ผูกสัมพันธ์สนิทสนมรักกันเหมือนตอนที่เราไปทำกิจกรรมสัมมนาด้วยกันอะไรเงี้ย
เป็นไปไม่ได้นะ
อ๋อ
เพราะทุกอย่างมัน degrade หมดทุกอย่างมันเสื่อมหมด
อืม อื
ถูกไหมเพราะฉะนั้น
มๆๆ
ก็ต้องยอมรับว่าสุดท้ายมันถึงต้องทำ regularly ไงทำบ่อยๆปีละครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็
เออๆๆๆไม่แปลกใช่ไหมถ้าเกิด
ไม่แปลกไม่แปลก
แสดงว่าถ้าเกิดผู้บริหารบางคนบ่นว่าไปกลับมาก็ดีได้3เดือนหลังจากนั้นก็เห็นทะเลาะกันอีก อันนี้คือธรรมดาใช่ไหม
ที นี้คำว่าดีคืออะไรใช่ไหม
ก็คือไม่ทะเลาะกันสามัคคีกัน
ความสามัคคีสามัคคีในแง่ไหนล่ะถ้าเกิดสามัคคีชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เนี่ย
อันนั้นไม่โอ <laughs> อันนั้นอันตราย
ไม่โอเคนะ เราต้องการ push and pull
ผู้บริหารจะบอกอันตรายเออ
แต่เราไม่ต้องการให้คนตีกันนะแต่เราต้องการให้คนเห็นต่างเพราะสุดท้ายในองค์กรเนี่ยมี
อาใช่ๆๆๆ
diversity มีหลายหลาย
อืมๆ
generation ตั้งแต่ baby boom Gen X Gen Y Gen Z ถูกป่ะ
ค่ะ
มีหลาย background มามีหลายfamily background หรือแม้กระทั่ง background ทางด้านการศึกษาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยทำยังไงที่เราจะเอาความหลากหลายพวกนี้
อือฮึ
มา embrace มา include inclusion and diversity ทำยังไงถึงสามารถจะเอา จุดหลากหลายเนี่ยมาทำให้เกิด พลังใน
เป็นความเข้มแข็งของทีม
ความจริง
แล้ววิธีการที่เอาความหลากหลายเหล่านั้นมาทำให้เกิดพลังพี่ต้องเคยใช้วิธีไหนมาบ้างแล้วได้ผลยังไงบ้าง
เราต้องยอม รับในความหลากหลายนั้น
คนนี้พูดเก่ง คนนี้
คนนี้ทำเก่ง
พูดไม่เป็นเลยอะไรเงี้ยก็ยอมรับเขา
ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ย การยอมรับเนี่ยทำให้เขารู้สึก empower รู้สึกว่ามีพลังรู้สึกว่าได้พลังแล้ว empowerment เคยฟัง empowerment
คือ คนเขายอมรับฉัน
คนได้รับ
มีคนยอมรับเราอย่างเงี้ย
คนเราได้รับมอบอำนาจ empower นะแต่
อืมอือฮึ
empowerment เนี่ยปุ๊บมันก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นสนธิสัญญาทวิภาคีเขาเรียกว่า bilateral agreement คือผู้รับมอบอำนาจกับผู้ให้อำนาจเนี่ยจะต้องตกลงกันให้ดีว่าสุดท้ายแล้วถึงจุดไหนจะเริ่มมอบอำนาจไม่ใช่โอ้ยมอบเป็นซุปน้ำมอบให้เลยปรากฏพนักงานเพิ่งเข้ามาจะมอบอะไรกันล่ะเขายังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะนึกออกไหม
ขนาด นั้น อือฮึ อ๋อ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีจุดสมดุลในการรับมอบอำนาจ
แล้วเราจะรู้ยังไงอะพี่
และเขา ซุปต้องรู้ว่าสุดท้ายว่าพนักงานใหม่
คนนี้ไหวหรือยังอืม
พนักงานใหม่ต้องถามหน่อยสิต้องถามบ่อยๆหน่อยเพราะพนักงานเขาไม่กล้าหรอกใช่ไหมเอ๊ะ
อาๆ
ถามบ่อยเดี๋ยวเขาหาว่าทำไมเราโง่จังใช่ไหมก็โหจริงๆควรจะไปเชียงใหม่นี่ไปถึงยะลาแล้วเขาไม่กล้าถาม
อ๋อฉะนั้นหัวหน้าต้องเป็นคนถามลูกน้องแทน
ใช่ไหม ต้องเป็นคนถามหัวหน้าจะรู้ว่าสุดท้าย optimum frequency ในการที่จะ ถามพวกนี้น้องเนี่ยคืออะไรหัวหน้าจะต้องรู้
อื ม
เพราะฉะนั้นเพราะเขา ถามมาก หรือไม่ถามเลยไม่ถามเลยก็ เขาเพราะฉะนั้นเราถึงจะต้องมีการคุยกันอย่างตลอดเวลาแต่ empower workforce ที่พี่บอกเนี่ยจะทำให้พนักงานเนี่ยรู้สึกภาคภูมิใจเมื่อกี้ที่ถามพลอยปุ๊กเนี่ยคือสิ่งที่ได้คือสิ่งที่เวลาเรารับฟัง
อา ค่ะ
message ของลูกน้องเนี่ยทำให้เขาเกิดความภาคภูมิใจในสิ่งที่เขาเสนอ
อืม
พี่แป๊บนึงพี่เคยอยู่ในทีมหลายทีมและทีมนึงที่ประทับใจมากเลยเนี่ยนะฮะตอนที่อยู่โรงกลั่นเนี่ยเป็นทีมที่เป็น
ค่ะ
good performers นะก็เป็นค่อนข้าง แต่สุดท้าย
คนมีฝีมืออืม
มือ แต่มาอยู่ด้วยกัน 7-8 คนเนี่ยกลายเป็น super excellent performers 6 คนบวกกันเนี่ยไม่ได้6
อืม
6บวกกันได้60ได้ 600 อันนี้คือ synergy
โอ้โฮทำไมมันทวีคูณขนาดนั้น
ก็ empowerment ไง
เออ
จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ มีประสิทธิภาพมากเลยในความคิดพี่เนี่ย
ทำยังไงให้มันได้ประสิทธิภาพอย่างนั้นเพราะว่าบางครั้งอะนะปุ๊กเคยได้ยินคนเขาแซวกันอะนะ
อืม
อยู่เป็น10คนทำได้แค่2วาย <chuckles> ใจหายใจคว่ำเลยบางคนบอกโอ้โฮอยู่2ทำยังกับอยู่กันเป็น10อะพวกนี้ทำได้ไงอะไรเงี้ย
อืม อ่ะอย่างนั้น อย่างนั้นคนที่เป็น leader
อา
จะต้องมานั่งทบทวนตัวเองต้อง
ต้องทบทวน
self reflect ตัวเองแล้วว่าสุดท้าย you ไปโทษเขาไม่ได้นะ
อา
คนที่เป็น supervisor เนี่ยเหมือนพ่อแม่นะ
อื ม
As a father เนี่ยลูกลูกอยู่เป็นอย่างเงี้ย you ต้องมานั่งดูตัวเองนะว่าเลี้ยงยังไงให้เป็นอย่างนั้น
ไม่ต้องไปโทษลูกน้องเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง
โทษตัวเราเองนี่แหละ
ว่าเรา groom เขายังไงใช่ไหมเราสอนเขาหรือเปล่าอย่างพี่อะนะพี่เลี้ยงให้โต
อา อือฮึ
เลี้ยงให้เกาะพี่จะสะบัดขาทันทีอย่ามาเกาะพี่ เพราะถ้าเกิดเลี้ยงให้โตเลี้ยงให้เกาะอย่างนี้อย่างพ่อแม่อย่างเงี้ยถ้าเกิดเลี้ยงลูกให้เกาะอย่างเงี้ยพ่อแม่ตายแล้วลูกทำไมอะ
ตายหากินเองไม่ได้
ใครเลี้ยงให้เกาะใครมาเกาะเราเราจะสะบัดทันทีเราไม่ให้เกาะ
อืม อืม
แต่เราจะเลี้ยงให้โตยังไงนะ
อืม
โดยการถามโดยการให้เขาโดย asking the right question การถามคำถามที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมาก
เช่นคำถามแบบไหนถึงจัดเป็นคำถามที่ดีสำหรับหัวหน้าต่อลูกน้อง
คำถามที่ให้เขาคิด คำถามที่ให้ลูกน้องคิดและได้คำตอบด้วยตัวเอง
เช่นอะสมมุติปุ๊กเป็นลูกน้องพี่ต้อง
อืม
เอาคุณผู้ฟังลองดูดิฉันจะเป็นตัวอย่างพี่ต้องจะถามปุ๊กว่ายังไงสักเนื้องานหนึ่ง
อืม อืมปุ๊กพี่ว่า กาแฟที่ปุ๊กมาตั้งเนี่ยพี่คิดว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะ ไม่ปลอดภัยไหมปุ๊กมันอาจมันร้อนถ้าเกิดปุ๊กไปถอยมาเนี่ยอาจจะลวกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะพี่เป็นห่วงนะพี่เป็นห่วงพี่เป็นห่วงพี่เป็นห่วง
อ๋อ 6 ใช่ไหมคะ อืม ค่ะๆๆๆ
นะพี่คิดว่าอย่างไรอย่างเงี้ยลองคิดดูแล้วกัน ไม่ค่อยแน่ใจ
ถ้าพูดอย่างงี้หนูก็ต้องรีบเขยิบแก้วหนีไม่ให้
ใช่
หกเลยล่ะอืมอ๋อ
ใช่ใช่เดี๋ยวแจ็คเก็ตที่ shocking pink สีสวยงามของปุ๊กเนี่ยจะถูก stain ด้วย coffee stain ก็จะ ใช้งานหน้าไม่ได้นะ
แหม
อะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ซอฟต์จังเลยนะคะ <laughs> พูดอย่างงี้รู้สึกนุ่มเหลือเกินอืม
<laughs> คือจริงๆแล้วเนี่ย ก็เอ๊ะทำไมถึงเอากาแฟมาไว้ตรงนี้เนี่ยไม่มาคนละเรื่องกันเลยถูกไหม
ถูก อันนี้รีบเอาไปกลับออกไปนอกห้องเลยนะถ้าเจ้านายพูดอย่างงี้เนี่ยอืม
อื มไม่แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ย พอเสร็จปั๊บเนี่ยเขาจะคิดเออจริงๆด้วยนะว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันมีประเด็นนะ
อือฮึ
แล้วเขาก็จะจำไว้แล้วคราวหน้าเขาจะไม่ทำอีก
อือฮึ
hopefully
อืม
คือถ้าให้คิดเองอะ ดีที่สุด self internalize เนี่ยให้เขาซึมซับให้เขา reflect ตัวเองอะ
ไม่ต้องแบบบอกเป็นข้อๆๆๆอย่างนั้นเลยใช่ไหม
เพราะจำไม่ได้หรอก
อืม
เข้าหูซ้ายทะลุหูอย่างว่าจริงๆ ต้องให้คิดเอง
อ้อ อือฮึๆ
แต่การคิดเองเนี่ยอยู่ต้องฟอร์มคำถามให้มันโดน
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยหรือแม้กระทั่ง feedback การ provide feedback ให้กับทีมเนี่ยนะบอก feedback is a gift การให้ feedback เป็นของขวัญที่
เป็นยังไงคะ
ดีที่สุด
เช่นอืม
ก็เรื่องสุดท้าย you ควรจะทำอย่างนี้มากขึ้นควรจะมาทำงานสไตล์นี้อะไรอย่างเงี้ยหรือแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยการให้
เช้าขึ้นอืม
feedback ที่ดีเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องง่าย
อืม
คนให้ feedback จะต้องทำการบ้านเยอะมาก ในการที่จะ
คือ
deliver ส่ง message อย่างนั้นทำยังไงให้คนที่รับเนี่ยเขารู้สึก thankful รู้สึกขอบคุณ
อืม
รู้สึก appreciate รู้สึกว่า you ไม่ได้ไปดูถูกเขา
อันนี้เรื่องใหญ่นะคุณผู้ฟังที่เคารพเพราะว่าต้องเรียนคุณผู้ฟังทุกๆท่านเลยว่าในชีวิตความเป็นจริงของคนเราอะนะคะเราก็
ครับ ไม่ชอบให้ใครมาว่า
ช <laughs> ถูกเราชอบให้คนชื่นชมเราแน่นอนนะอย่างวันนี้นะคุณผู้ฟังเราคุยกับท่านดร.ต้องเราได้หลักแล้วนะฮะในเรื่องของการสร้างทีม
อืม ครับ อืม
นะให้เข้มแข็งเพื่อที่จะได้ลุยงานกัน empowerment แต่ไม่พอนะเพราะกูรูของเรามาอย่างนี้เดี๋ยวโอกาสหน้านะฮะเราจะต้องเชิญดร.ต้องพูดในเรื่องของ
Empowerment ถูกต้อง
feedback เนี่ยดิฉันติดใจมากเลยนะฮะเพราะว่า
ยินดีครับ
ใครก็อยากให้ลูกน้องตัวเองทำงานดีขึ้นเพราะว่ามันเป็นผลสำเร็จขององค์กรแต่ว่าหัวหน้าบางคนนี่โอ้โห ยิ่งพูดยิ่งทำให้น้ำตาจะไหล
เขาเรียกว่าวงแตกพูดเมื่อไหร่วงแตกเมื่อนั้น <laughs>
จ้ะเอ๊ะอันนี้ทำไมรู้ใจลูกน้องอะไรขนาดนั้นนะเดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาคุยนะฮะในเรื่องของการให้ feedback กับลูกน้องเพื่อที่จะสร้างทีมที่เข้มแข็งกันต่อกับดร.ต้องของเรานะคะแต่วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะฮะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี